โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast Fixed Cost ต้นทุนคงที่ สิ่งสำคัญมากเลยนะคะ สำหรับต้นทุนคงที่เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ สำหรับนักธุรกิจหรือ เอส เอ็ม อี ก็มักจะมีต้นทุนคงที่ ที่เรามักจะมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่สิ้นเปลือง และถ้าไม่มีได้ก็คงจะดี อยากรู้ว่าพวกเจ้าของนักธุรกิจที่มี Fixed Cost หรือต้นทุนคงที่เยอะๆ เวลาเขาท้อ เขาจะทำยังไงล่ะ มันต้องมีวันเหนื่อยสิ แต่รายจ่ายก็จ่อคออยู่ทุกเดือน แล้วเขามี mindset แบบไหนกันที่จะผ่านพ้นกับเหตุการณ์เหล่านี้ไปได้ เมื่อกล่าวถึงเรื่อง Fixed Cost หรือค่าใช้จ่ายคงที่ เป็นเรื่องหลักที่คนทำธุรกิจทุกคนต้องจัดการให้ดีนะคะ ห้ามปล่อยผ่านไปตามสภาพเด็ดขาด และที่สำคัญอย่างยิ่ง เราต้องเข้าใจและก็มีมุมมองกับมันอย่างถูกต้องก่อนเสมอนะคะ Fixed Cost หรือค่าใช้จ่ายคงที่ เราแปลตรงตัวก็คือเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายเป็นประจำค่ะ ไม่ว่าเราจะขายของได้มาก หรือขายของได้น้อย ตัวอย่างของ Fixed Cost นะคะ เช่น ค่าเช่าที่เปิดร้าน ค่าเช่าพื้นที่สำนักงาน ค่าเช่าซอฟต์แวร์ ค่าที่ต้องจ่ายเป็นประจำตามงวด เงินเดือนพนักงาน ค่าเช่ารถ หรือค่าเช่าทรัพย์สินอื่นๆมาใช้ แต่ขอบอกอีกนิดนึงนะคะ ค่าผ่อนรถไม่ถือเป็นค่าใช้จ่ายของ Fixed Cost เป็นคนละเรื่องกันนะคะ เรามักจะมองว่าค่าใช้จ่ายคงที่หรือต้นทุนคงที่เจ้า Fixed Cost นั้นน่าจะเป็นภาระใช่ไหมคะ ทำให้เราไม่อยากจะเสียเงินให้กับมันเลย และพยายามที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อลดค่าใช้จ่ายของ Fixed Cost นี้ลงนะคะ ซึ่งอาจจะถูกแต่ไม่ทั้งหมดนะคะ เพราะที่จริงแล้วเราแทบจะมองไม่เห็น Fixed Cost เลยด้วยซ้ำในเวลาที่เราขายดีๆมากเลยนะคะ ดังนั้นถ้าเราจะพูดใหม่ว่าไอ้ค่าใช้จ่ายคงที่หรือ Fixed Cost ก็คือจะกลายเป็นภาระในวันที่ธุรกิจของเรามีปัญหาก็น่าจะได้มากกว่านะคะ ถ้ามองในมุมนี้ แต่ mindset ที่อยากจะมีต่อค่าใช้จ่ายคงที่หรือ Fixed Cost ในมุมมองของ Fixed Cost ที่ดีก็จะเป็นตัวที่เรียกว่าเครื่องช่วยหาเงิน และเราจ่ายเงินเพื่อให้ได้มาซึ่งคนหรือเครื่องมือ เพื่อนำมาช่วยในการหาเงินให้ได้มากขึ้นนะคะ ดีกว่าเราต้องทำเองทั้งหมดค่ะ เพื่อมาสร้างรายได้ตามที่เราได้มีการวางเป้าหมายหรือคาดหวังไว้นะคะ ดังนั้นถ้าเราจ่ายเงินไปแล้ว คนหรือเครื่องมือเหล่านั้นช่วยในเรื่องของการหาเงินได้ เจ้าตัว Fixed Cost ก็ควรจะมีต่อไปถูกต้องไหมคะ อยากให้มองต่อไปอีกนิดหนึ่งนะคะว่าในวันที่เราขายดีๆ สมมุตินะคะว่าวันนั้นเราไม่มีคน เราไม่มีเครื่องมือช่วยเราเลย เราก็ยังจะขายดีเท่าที่เราทำได้ไหมล่ะ ถ้าไม่ได้ นั่นแสดงว่าเจ้า Fixed Cost เหล่านั้นคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีจริงๆนะคะ ไม่ใช่ภาระอย่างที่เรามักจะมองหรือเข้าใจกันนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะกลัวการมี Fixed Cost หรือค่าใช้จ่ายคงที่ เพราะมันจะช่วยเราหาเงินได้นะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเรากลัวค่าใช้จ่ายเรื่องพนักงานเยอะ เราเลยต้องทำเองหมดทุกอย่าง หรือกลัวค่าเช่าโกดังแพง เลยเอาของร้อยแปดมาสุมไว้ที่บ้าน จนไม่เป็นอันต้องมีชีวิตแล้วล่ะค่ะ ใครเป็นแบบนี้คงบ้าตายกันพอดีนะคะ ปัญหาที่แท้จริงเกี่ยวกับ Fixed Cost เราจึงอาจจะแยกมองออกได้เป็นสามเรื่องด้วยกันนะคะ มุมมองแรก เราจ่ายตามจำนวนและราคาที่ต้องการนะคะ แล้วได้ผลกลับมาไม่คุ้ม เช่น ถ้าเราจ้างพนักงานขาย หรือว่าเราจ้างแอดมินมาช่วยขาย แล้วผลงานไม่ได้เรื่อง จ่ายค่าเช่าในที่ที่มีคนเดินผ่านน้อย วิธีแก้เรื่องเหล่านี้ก็คือการต่อรองค่าเช่า เปลี่ยนคนทำงานที่ดีขึ้นกว่าเดิม มุมมองที่สองนะคะ เราจ่ายค่าเช่าเกินความจำเป็นหรือไม่ ประมาณการจำนวนที่ต้องใช้ผิดพลาด เช่น คิดว่าต้องมีพนักงานเยอะๆ ร้านต้องใหญ่ เลยจัดเต็มมาตั้งแต่แรก แต่รายได้กลับไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือตามแผนที่เราวางไว้ หรือไม่ลูกค้าไม่ได้เยอะขนาดที่เราตั้งใจเอาไว้ เงินที่ลงไปก็เลยกลายเป็นเงินที่เกินตัวนะคะ มุมมองสุดท้ายมุมมองที่สาม ทำทุกอย่างดีหมดแล้ว ขาดแค่เงินจะมาจ่าย นั่นหมายความว่าเราได้เลือกทำเลที่ดี มีพนักงานเก่งๆในมือ แต่ธุรกิจของเราก็ยังประสบปัญหาการเงิน จนเราไม่มีความสามารถจะรักษาเครื่องมือช่วยหาเงินเอาไว้ได้ นั่นก็คือสามเรื่องที่เราต้องระวังกันนะคะ สำหรับการมองเรื่องของ Fixed Cost การบริหารธุรกิจที่ถูกต้อง เป็นการใช้เงินหาเครื่องมือที่ดีที่สุดมาช่วยเราหาเงินนะคะ เมื่อได้เครื่องมือมาแล้วก็บริหารใช้งานให้ได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่า รักษาไว้ให้ได้ ไม่ใช่กลัวค่าใช้จ่ายจนไม่เป็นอันทำอะไรนะคะ เจ้าของธุรกิจจึงต้องเตรียมตัวและก็เตรียมเงินให้พร้อมเสมอ เพื่อรักษาเครื่องมือหาเงินของตัวเองไว้ให้ได้ อย่าให้เสียไปเป็นอันขาดนะคะ เพราะของแบบนี้เสียแล้วเสียเลย เรียกกลับคืนมาได้ยากมากเลยนะคะ แล้วที่จริงแล้วการมีค่าใช้จ่ายคงที่หรือ Fixed Cost นั้น ที่มันเป็นจำนวนที่แน่นอนและสม่ำเสมอ ก็จะเป็นตัวเลขหรือเป็นข้อมูลชั้นดีสำหรับธนาคารในการวิเคราะห์สถานภาพทางการเงินเพื่อปล่อยกู้ให้กับเราได้นะคะ ถ้าเราจ่ายค่าใช้จ่ายแบบถูกต้อง มีการบันทึกบัญชีเป็นระบบ ธนาคารก็จะประเมินเราได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราจ่ายอะไรไปแล้วก็ไม่เคยมีบิล ไม่เคยเก็บบิล ตามตรวจสอบอะไรก็ไม่ได้ แบบนี้ก็คงไม่มีใครช่วยเราได้นะคะ นั่นก็คือคำตอบของ Fixed Cost เป็นเรื่องที่เรียกว่าเป็นตัวช่วย ไม่ว่าจะหาคนหาเครื่องมือเพื่อสร้างรายได้ให้กับเรานะคะ การมีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ที่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่ หรือต้นทุนคงที่ที่มาสม่ำเสมอทุกเดือน จึงไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่น่ากลัว ถ้าเราสามารถหาคนและเครื่องมือที่ดีมาช่วยในการหารายได้ที่เพิ่มมากกว่าค่าใช้จ่ายคงที่เหล่านั้นนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast